ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนเด็กๆเนี่ย อีเต้ยอีจันเนี่ยสมัยเป็นกระเทยน้อยแหม ไม่เคยที่จะได้เล่นตุ๊กตาบาร์บี้ที่แบบ สมบูรณ์แบบอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นเพื่อนก็อิจฉาเพื่อน เนี่ย ว่าแบบสมัยตะกี้นะ เล่นตุ๊กตาบาร์บี้ที่มันเป็นเศษจากคนอื่น ตุ๊กตาบาร์บี้คอขาดเอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นคอ ตุ๊กตาบาร์บี้หัวโล้นเอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นผมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยคิดว่าอุ๊ยวันหนึ่งถ้าฉันมีตังค์เยอะๆนะฉันฉันฉันจะซื้อเองอะไรเงี้ยพ่อแม่ของคนอื่นเขาซื้อให้เล่นอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้มีโอกาส ที่จะเป็นผู้ให้และเราโตถึงขนาดนี้แล้ววันนี้เรามีตังค์ซื้อเป็นร้อยกล่องได้แล้วอะ แต่ว่ามันไม่ใช่วัยที่จะเรามาอยากเล่นแล้วอะนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้อีจันมีโครงการของขวัญ ห้าพัน ชิ้นเป็นปีที่สามแล้วปะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นปีที่สามแล้ว ปีแรกพันชิ้นปีที่สอง สองพันชิ้นปีนี้อีจันเติบโตมากๆแล้วให้ได้เยอะมากๆแล้วนะครับของขวัญ ห้าพัน ชิ้นเต้ก็เลยเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งในส่วนร่วม เล็กๆนะครับที่อยากจะมอบโอกาสที่ตัวเองเคยขาดให้กับน้องๆ ที่ ด้อยโอกาสนะครับที่จะได้เล่นของเล่นดีๆ กับเขานะครับก็เลยเอามามอบให้กับ โครงการของขวัญ ห้าพัน ชิ้นนี้ให้กับน้องๆนะครับโครงการนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปแจกในวันเด็กปีหกแปดนะครับให้กับเด็กด้อยโอกาสทั่วประเทศเลยลูกเพจคนไหนที่อยากจะบริจาคของเล่น นะครับหรือว่าอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาอะไรเงี้ยเอาของขวัญมาให้น้องๆ ห้าพัน ชิ้นได้นะครับที่บ้านอีจันส่งจดหมายมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่งจดหมายมาก็ได้เอามา drop ตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะเห็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไร กล่องของขวัญน่ะ
เป็นกล่องของขวัญใช่ค่ะ
เออเป็นกล่องของขวัญใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ร้านข้าวแกงกำลังใจเอามาบริจาคกันได้เอามาให้น้องๆได้เล่นของเล่นดีๆกันให้น้องๆมีรอยยิ้ม ในวันของพวกเขาได้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้เต้ยก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะอยากจะให้น้องๆอันนี้พี่เต้ยเอาให้นะวันวันนั้นน่ะแต่ก่อนตอนที่เต้ยเด็กๆอ่ะพี่เต้ยไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ของเล่นน่ารักน่ารักสวยๆแบบเนี้ยอยากเล่นมากกระเทยน้อยอยากเล่นมากแต่ว่า ไม่ได้เล่นเลยวันนี้พี่เต้ยเอาให้นะเล่นให้สนุกนะน้องๆนะ ไหนซูมมาดูหน่อยน้องเดินเข้ามาดูหน่อย นี่สวยไหมน่ารักไหม มี
น่ารักมาก นี่ค่ะ
เลิศที่สุด
น่ารักมาก
ปังที่สุดนะนี่ พี่เต้ยเอาให้นะ น่ารักมาก นี่น้องๆจะต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย นี่ชุดที่นี่แรดมาก
<chuckles>
สวยเลิศมาก
เย้